กูจะบอกให้นะนอนน่ะจนตื่นน่ะรวย มึงจำไว้นะคนรวยจะนอนน้อย คนจนจะนอนเยอะมึงจำไว้มึงไปถามดูได้เลยคนรวยๆนอนน้อยหมด ตื่นนอนดึกตื่นเช้าไปหาดูได้เลยไม่มีใครนอนนอนดึกตื่นสายอะไรมึงไปหาดูคนรวยๆตื่นเช้าทุกคน ไปดู มึงมาสนใจอะไรการนอนนอนก็แค่นอนมันนอนไปเถอะ เออสมัยกูทำงานประจำนี่เจ้านายกูนี่ส่ง message มาให้กูสมัยตอนทำงานประจำนี่ตีหนึ่งตีสองยังส่งมาให้กูอยู่เลยเออ ตีห้านี่ยังส่งอยู่เลยส่งมาตามงานกูแล้วว่าวันนี้ฝากเตือนนี้ด้วยนะ เออตีหนึ่งตีสองยังส่งงานตีห้าตื่นมาส่งใหม่ เขาเข้างานสายก็จริงนะกูจะบอกให้ เออแต่เขาตื่นก่อนหน้านั้นแล้วเขาไม่ใช่ว่าเพิ่งตื่น แต่เขามีกิจการงานในชีวิตเขาต้องทำ เขาทำทุกอย่างในชีวิตแต่มันมากนะแล้วเขาถึงได้รวยมึงจำไว้คนรวยๆจะนอนน้อย คนขี้เกียจจะนอนเยอะ